บทที่สิบเก้า กาเมสุมิจฉาจาร เสร็จจากการรับประทานอาหาร ลูกชายคนที่สองของด็อกเตอร์กฤษก็ หาววอดวอด พระเจริญจึงให้เณรตุ้ยพาไปนอนในห้องเด็กชายสำริด ซึ่งเจ้าของห้อง ไปเล่นอยู่กับเด็กฝาแฝดที่สำนักชี ไปคุยข้างบนดีกว่าจะได้ไม่มีใครมารบกวน ขืนอยู่ข้างล่างประเดี๋ยวคนโน้นมาคนนี้มา เจ้าของกุฏิบอกอคันตุกะทั้งสองแล้วจึงสั่งเณรตุ้ยว่า ถ้ามีคนมาหาให้บอกเขาว่าสมภารมีแขก อีกสองชั่วโมงจะลงมา คุยกันสองชั่วโมงพอไหม ประโยคหลังท่านถามด็อกเตอร์กฤษ คงพอกระมังครับ ถ้าวันนี้ยังคุยไม่จบวันหน้าผมจะมาคุยต่อ บุรุษวัยสามสิบเอ็ด สนอง ขณะเดินตามท่านขึ้นไปยังชั้นบน เมื่อขึ้นมานั่งกันเป็นที่เรียบร้อย สมภารวัยสามสิบจึงพูดขึ้นว่า ไม่ได้เจอกันตั้งสิบกว่าปี คราวที่แล้วยังไม่ทันคุยก็รีบกลับเสียก่อน น้ำเสียงบ่งบอกว่าประชดประชัน ครับผมไม่มีเวลาจริงๆ ตั้งแต่จบด็อกเตอร์มาทำงานงกงก ความจนหนักครับท่าน เดี๋ยวนี้ค่อยยังชั่วขึ้น คุณพิมพาเขาฐานะดีมีอันจะกิน ผมก็เลยไม่ลำบากมากเหมือนแต่ก่อน สมบัติตกทอดนะคะท่าน บรรพบุรุษหาไว้ให้ ดิฉันก็เลยไม่ต้องลำบาก ภรรยาด็อกเตอร์กฤษกราบเรียน คนรุ่นเก่าเขามองการไกลนะ อุตส่าห์อดออม เก็บหอมรอมริบไว้ให้ลูกหลาน เหมือนโยมยายอาตมา ตระหนี่ทีเหนียวหาตัวจับยาก คนบางม่วงหมู่เขารู้ดี ว่ายายจางนะขี้เหนียวชะมัดเลย อาตมาขอเงินซื้อชุดลูกเสือ ขอร้อยหนึ่งโยมยายให้สิบบาท ก็เลยต้องใช้วิธีขโมย ท่านพูดยิ้มยิ้ม ขโมยไปเท่าไหร่ครับ คนเป็นเพื่อนเก่าถามอย่างรู้ทัน คนเป็นพระ จึงตอบไปตามตรงว่า ร้อยห้าสิบ แหมมันก็ต้องเอากำไรกันบ้างสิ อีกอย่างหนึ่งก็ใช่ว่าโยมยายยากจนข้นแค้น มีเงินเป็นไหไห รวยที่สุดในตำบลก็ว่าได้ ท่านรู้สึกมีความสุข เมื่อได้พูดถึงบุพการีที่แสนรักและเคารพ โยมยายท่านยังอยู่หรอคะ สตรีชื่อพิมพาถาม เสียแล้วละใจโยม เสียไปเมื่อก่อนหน้าที่อาตมาจะย้ายมาอยู่วัดนี้ไม่นาน อายุตั้งเก้าสิบเก้า ขาดอีกไม่กี่วันก็ครบร้อย อาตมาเคยพูดเล่นๆกับโยมยายว่า ให้อยู่จนถึงร้อยกับหนึ่งปี ไม่ยักกระทำตามสัญญา ก็ท่านพูดเล่นๆนี่ครับ ถ้าพูดจริงโยมยายอาจจะตามสัญญาก็ได้ คนเป็นด็อกเตอร์พูดยิ้มยิ้ม นั่นสินะ เอาละ โยมด็อกเตอร์เล่าเรื่องที่ไปเรียนประเทศฝรั่งเศสให้อาตมาฟังบ้าง อาตมาอยากรู้ ครับ ผมจะเล่าถวาย แล้วบุรุษวัยสามสิบเอ็ดจึงเล่าว่า เพราะเงินห้าช่างที่ท่านกรุณาให้แก่ผม ผมจึงมีทุนไปเรียนต่อ คือพอจบมัธยมสาม ผมก็ไปอาศัยอยู่กับญาติห่างๆที่บางกอก ญาติคนนี้ก็ทำงานเป็นแม่บ้านทูต ในเวลาต่อมาทูตส่งไปประจำที่ประเทศฝรั่งเศส จึงชวนญาติผมไป เพราะรัฐบาลยอมจ่ายเงินเดือนให้แม่บ้านด้วย ทูตคนนี้เขามีภรรยา แล้วก็ลูกสองคน ญาติผมซึ่งเป็นแม่บ้านก็ขออนุญาตให้ผมไปเรียนที่นั่น เขาก็ใจดีให้ผมไป ผมก็ช่วยเขาทำงานสารพัดช่วยเลี้ยงลูกด้วย แม่ผมสอนไว้ว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น ผมก็นำไปประพฤติปฏิบัติ เขาก็เมตตาผม ผมก็ได้เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมปลาย ซึ่งเขาเรียนไฮสคูล พอจบก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยปารีสได้สองปี ทูตก็หมดวาระต้องกลับเมืองไทย ญาติผมก็ต้องกลับด้วย ผมก็ตกที่นั่งลำบากเพราะขาดคนอุปการะ แต่ในที่สุด ทูตเขาก็ช่วยฝากฝังผมกับคนที่มาใหม่ ผมก็เลยเรียนจบปริญญาตรีได้โดยไม่ลำบากนัก พอจบตรีก็ต่อโทอีกสองปี เมื่อทูตคนที่สองอยู่ครบวาระก็ต้องกลับเมืองไทย แต่คราวนี้ผมไม่เดือดร้อน เพราะจบปริญญาโทแล้ว ผมก็หางานทำ แล้วก็เก็บเงินไว้เพื่อเรียนต่อปริญญาเอก ได้เงินพอสมควรแล้วผมก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย เวลาผ่านไปอีกสี่ปี ผมก็จบปริญญาเอก รวมเวลาใช้ชีวิตอยู่ที่ฝรั่งเศสถึงสิบสองปี กลับมาผมก็ได้งานทำ และก็ได้แต่งงานกับคุณพิมพาอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่ล่ะครับ โยมพิมพาอาตมาถามจริงๆเถอะ โยมออกขาวแล้วก็สวย ไงมาแต่งงานกับคนตัวดำๆดังด็อกเตอร์กฤษล่ะ ท่านเย้าภรรยาเพื่อนเก่า สตรีผิวขาวรู้สึกเขินจึงตอบอ้อมแอมว่า ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ คงจะเป็นบุพเพสันนิวาส ท่านไม่รู้อะไร ผมน่ะ ดำแต่นอกในแผ้วผ่องเนื้อนพคุณนะครับ คุณพิมพาเธอเห็นรูปทองของผม ก็เลยยอมเสี่ยงพวงมาลัยให้ ด็อกเตอร์หนุ่มกล่าวแก้ อย่างนั้นหรอกหรือ โยมพิมพาเห็นรูปทองของเพื่อนอาตมาหรือ ถามยิ้มยิ้ม ถ้าจะให้ดิฉันพูดตรงๆก็คงต้องกราบเรียนว่า ดิฉันไม่เคยเห็นค่ะ ยังไม่เคยเห็นสังทอง เห็นแต่เจ้าเงาะ แต่ดิฉันไม่ได้เดือดร้อนใจแต่ประการใด แม้จะถูกญาติพี่น้องค่อนแคะ ดิฉันก็ไม่ถือสา ดิฉันคิดว่า คนรูปชั่วตัวดำ แต่น้ำใจดี ก็ยังประเสริฐกว่าคนหน้าตาดีแต่ใจตรงข้าม ดิฉันเรียนตามตรงนะคะว่า ที่เลือกแต่งงานกับคุณกฤษ เพราะดิฉันคิดว่าเขาจะต้องไม่นอกใจดิฉัน เพราะหน้าตาเขาคงไม่มีผู้หญิงคนไหนคิดจะแย่งไปจากดิฉัน ถ้าเลือกแต่งงานกับคนหล่อๆ ดิฉันกลัวถูกแย่งค่ะ คงทนไม่ได้ถ้าต้องเป็นเช่นนั้น สตรีวัยใกล้สามสิบบอกความในใจ แม้ดีจริงๆ โยมด็อกเตอร์โชคดีที่ได้ศรีภรรยาเช่นโยมพิมพา พูดถึงเรื่องนี้ทำให้อาตมานึกถึงภรรยาของเพื่อนสองคน อยากฟังไหม อาตมาจะเล่าให้ฟัง อยากครับ อยากค่ะ สองสามีภรรยาตอบพร้อมกัน โยมด็อกเตอร์จำเพื่อนที่ชื่อวันชัยกับมิ่งเมืองได้ไหม ที่เรียนมาด้วยกันตอนอยู่มัธยมสามน่ะ จำได้ครับ เจ้าวันชัยรูปร่างอ้วนล่ำ ผิวสองสี ส่วนเจ้ามิ่งเมืองรูปร่างผอมสูงแขนยาวคล้ายๆท่าน ด็อกเตอร์กฤษตอบ นั่นแหละ อาตมากำลังจะเล่าเรื่องภรรยาของเพื่อนสองคนนี้ให้ฟัง แหมเรียกภรรยาฟังดูเป็นทางการไป ขออนุญาตเรียกเมียก็แล้วกันนะ วันชัยกับมิ่งเมืองเขาอยู่ที่ไหนครับ ทำงานอะไร คนอายุสามสิบเอ็ดถามถึงเพื่อนเก่า วันชัยเป็นผู้ช่วยนายสถานีรถไฟพิจิตร ส่วนมิ่งเมืองเป็นปลัดอำเภออยู่พิษณุโลก ภิกษุวัยสามสิบตอบ ท่านเคยไปหาเขาไหมครับ เคยสิ ก็กำลังจะเล่าอยู่นี่ไง ใจเย็นๆ อดใจไว้เดี๋ยว จะเล่าอะไรดีๆ ให้ฟัง ครั้นคนเป็นคฤหัสถ์ไม่ซักถาม คนเป็นบรรพชิตจึงเล่าว่า อาตมาไม่อยากบวชเพราะเกลียดพระ พอโยมแม่ขอให้บวชก็เลยหนีไปหาเพื่อนสองคนนี้ คิดว่าจะไปอยู่กับเพื่อนให้สบายอกสบายใจสักเดือนสองเดือนค่อยกลับบ้าน ทำไมท่านถึงเกลียดพระล่ะคะ นางพิมพาถาม ไม่เกลียดได้อย่างไรล่ะโยม อาตมาเกือบต้องตายเพราะพระ แล้วท่านจึงเล่าเรื่องหลวงตาวัดตโนดให้สองสามีภรรยาฟังอย่างสรุปว่า ถ้าไม่ได้โยมหมั่นช่วยชีวิตเอาไว้ อาตมาก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ พูดด้วยความซาบซึ้งในบุญคุณของหมอจีนใจอารีผู้นั้น แต่อย่าลืมนะ ขอประทานโทษ โบราณท่านสอนไว้ว่า เกลียดขี้ ขี้ตาม อาตมาเกลียดพระ เลยต้องมาเป็นพระ ตกลงว่าท่านไปหาเจ้าวันชัยกับเจ้ามิ่งเมืองเหรอครับ ถูกแล้ว อาตมาออกจากบ้าน ใส่เสื้อเวสปอยต์ กางเกงจากห้างไนติงเกล แต่ปะตรงขา เพราะถูกเจ้าโทนสุนัขของป้ากัดจนกางเกงขาด มันอาฆาตอาตมา เพราะเคยไปขว้างหัวมัน ไปอยู่บางกอกสี่ปีกลับมายังไม่ลืม กัดอาตมาจนได้ ท่านเล่าเรื่องเจ้าโทนเป็นของแถม แล้วจึงเล่าต่อ อาตมาก็แต่งให้หล่อตามความนิยมในสมัยนั้นน่ะ มีผ้าขาวม้าคาดพุง ใส่หมวกหนัง แต่ขอโทษเถอะขาดเป็นรูโหว่เลย แล้วก็ใส่นาฬิกาไวเลอร์ที่โยมแม่ซื้อให้ ยี่ห้อดังเสียด้วย คงแพงนะครับ ด็อกเตอร์กฤษ อดพูดไม่ได้ แต่มันไม่เดินหรอกนะ จะเอาไปแก้ก็ไม่มีเงิน โยมแม่ไม่ให้ โยมแม่บอกว่า จะไปก้งไปแก้ให้เสียเงินทำไม ไม่มีใครรู้หรอก ก็จริงอย่างที่โยมแม่ว่า แต่ไม่จริงสำหรับอาตมานะ ใส่นาฬิกาเรือนนี้ก็ต้องคอยดูตะวัน เมื่อใครก็ถามเวลา จะได้บอกเขาถูก อย่างเช่นเวลาดวงอาทิตย์ตรงศีรษะ ก็บอกเขาไปว่าเที่ยง เขาก็ว่านาฬิกาบอกเวลาเที่ยงสิบนาที อาตมาบอกของผมก็เท่ากันนั่นแหละ พูดอย่างนี้ก็รอดตัวไปได้ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง คนเป็นพระเล่ายิ้มยิ้ม เมื่อคนฟังไม่ซักถามจึงเล่าต่อ สรุปก็คือ มีเสื้อผ้าไปชุดเดียว แล้วก็ผ้าขาวม้าคาดพุงอีกหนึ่งผืน แต่พอคนเขารู้ว่ากำลังเดินทางก็ต้องมีกระเป๋าเสื้อผ้า อาตมาก็ถือกระเป๋าเสื่อจันทบูรไปด้วยใบหนึ่ง ไปขึ้นรถไฟที่สถานีลพบุรี จะไปลงพิจิตรก่อนแล้วก็ค่อยไปพิษณุโลก รถถึงพิจิตรเย็นๆ เพื่อนเห็นดีใจกระโดดกอดเลยถามว่า มึงมายังไงเนี่ย พวกผู้ชายเขาพูดกูมึงกันนะโยมพิมพา ท่านบอกภรรยาด็อกเตอร์กฤษ ค่ะ เป็นเรื่องปกติของผู้ชายนี่คะ ถูกแล้ว ถ้าไม่พูดอย่างนั้น เขาหาว่าไม่ใช่ลูกผู้ชาย เอาละ อาตมาจะเล่าต่อ คือเพื่อนคนนี้ชื่อวันชัย เขาก็ดีอกดีใจที่อาตมาไปหา แล้วก็พาไปบ้าน แต่ขอโทษทีเถอะ เมียเขามองค้อนเลย ค้อนขวับขวับ ตาเหลือกตาปลิ้น นี่ค้อนอย่างเนี้ย ท่านทำท่าทางประกอบ แล้วก็ยังผลให้สามีภรรยาหัวเราะคิกๆด้วยความรู้สึกขำ อ้าว จริงๆนะ เขาค้อนอย่างนี้จริงๆ แหม เอาแต่ด่าเรา และสามีเขาว่าอย่างไรคะ นางพิมพาถาม เขาไม่เห็น ต่อหน้าผัวเขาก็ทำเป็นยิ้มแย้ม พอผัวเผลอก็ใช้ตาด่าเรา แต่เพื่อนอาตมาดีมากเลยนะ เขาก็ให้เมียหุงอาหารให้เรากิน อ๋อ แม่คนนี้เขาชื่อบุญตา รูปร่างอ้วนจ้ำม่ำเลย โอ้โห อาตมาเงี้ย เจ็บจี๊ดจี๊ดที่หัวใจ ถูกเขาเอาตาเอาจมูกด่า เขาเห็นอาตมาแต่งตัวซัมมาซ้อ คงกลัวจะมาขอเงินผัวเขามั้ง คนอย่างอาตมาไม่เคยคิดจะขอเงินใคร เว้นไว้แต่โยมแม่กับโยมยาย นอกนั้นไม่เคยรบกวนใคร น้อยรู้จักอาตมาน้อยไปซะแล้ว และท่านโกรธไหมครับ ด็อกเตอร์กฤษถามตรงๆ โกรธสิ โกรธแทบจะกลั้นใจตายเลยทีเดียว ก็ตอนนั้นยังไม่ได้เรียนกรรมฐาน ยังกำหนดโกรธหนอ ไม่เป็น ตอบยิ้มยิ้ม และท่านทานข้าวลงหรือคะ ภรรยาเพื่อนทำกิริยาอย่างนั้นน่ะ ท่านทานลงไหมคะ ภรรยาด็อกเตอร์กฤษถาม ก็ไม่ลงนะสิ อาตมาก็คิดว่าเออยู่ไม่ได้เสียแล้ว มาเจอนางยักษ์เข้า เจ้าวันชัยมันมีเมียยักษ์ อาตมาเลยออกอุบายถามว่าเฮ้ย ใช่มีรถที่จะไปพิษณุโลกไหมค่ำๆอย่างเนี้ย ยังพอมีรถไปพิษณุโลกไหม เขาก็ตอบว่ามีขบวนสุดท้าย มาจากบางกอกถึงที่นี่ราวๆทุ่ม แล้วจะถึงพิษณุโลกประมาณสามทุ่ม อาตมาก็เลยไปหาเจ้ามิ่งเมือง ไปวันนี้เลย พออาตมาพูดอย่างนี้ ยายบุญตายิ้มเลย ยิ้มทั้งปากทั้งตา คงดีใจที่อาตมาจะได้ไปพ้นหูพ้นตา ยายคนนี้ร้ายกาจเหลือเกิน แล้วเจ้าวันชัยว่าอย่างไรบ้างครับ บุรุษวัยสามสิบเอ็ดถาม เขาก็ไม่อยากให้ไป บอกอยู่คุยสักสามสี่คืนค่อยไป อาตมาก็อ้างว่ามีธุระด่วน ต้องไปคืนนี้ให้ได้ พอรู้ว่าอาตมาจะไป ยายบุญตาก็ยกสำรับไปเก็บ ยกไม่ยกเปล่านะ แถมเดินลงส้นตึงๆ จนบ้านสะเทือน ความที่แกอ้วน แกเลยเดินก้นบิดไปบิดมา อาตมาก็นึกเอาอีกแล้วยายคนนี้ เอาตูดด่ากูอีกแล้ว ขอประทานโทษนะโยมพิมพา อย่าหาว่าอาตมาพูดไม่สุภาพ ตอนนั้นอาตมาคิดอย่างนี้จริงๆ ดิฉันไม่เห็นหรอกค่ะ ถ้าดิฉันเห็นท่านคงคิดอย่างท่านเหมือนกัน ตกลงว่าท่านไม่ได้ค้างบ้านนั้นเหรอคะ ค้างไม่ได้สิ อาตมาก็รีบเพ่น พอรถมาเจ้าวันชัยก็เอาตั๋วมาให้ใบหนึ่ง อาตมาบอกลายายบุญตา แม้ยายนี่แกเก่ง ยิ้มได้ ทั้งตาทั้งปาก เรากับว่าดีใจเหลือเกิน ที่อาตมาจะไปเสียได้ อาตมาก็ตั้งปณิธานไว้เลยว่า จะไม่ขอมาเหยียบบ้านนี้อีก แล้วท่านพบเจ้ามิ่งเมืองไหมครับ คนเป็นด็อกเตอร์อยากรู้ พบสิอาตมาไปถึงสามทุ่ม ลงจากรถไฟแล้วก็เรียกสามล้อ บอกไปส่งที่บ้านปลัดมิ่งเมืองด้วย สามล้อก็พาไปส่ง พอจะจ่ายค่าสามล้อ ตายจริงกระเป๋าสตางค์หาย นึกโกรธยายบุญตาว่าทำให้เราโชคร้าย เงินทองหายหมด เจ้ามิ่งเมืองก็เลยต้องจ่ายค่าสามล้อให้ เท่าไรคะ คือดิฉันอยากทราบว่าตอนนั้นค่าสามล้อแพงหรือเปล่า ภรรยาด็อกเตอร์กฤษอยากรู้ สิบห้าสตางค์ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงสองบาท พระเจริญตอบ แล้วเจ้ามิ่งเมืองดีใจไหมครับที่ท่านมาหา ดีใจสิเขากำลังจะไปอยู่เวร พออาตมาไปก็สั่งเมียชื่อคุณนายแดง ชื่อจริงชื่อพรทิพย์ หาข้าวปลาอาหาร ให้อาตมาทาน คุณนายแดงแกผิดกับ ยายบุญตาหน้ามือเป็นหลังมือเลย เขายิ้มแย้มแจ่มใส ตั้งใจสนทนา พอยกสำรับอาตมาก็เขินทานไม่ลง ทั้งที่หิวแสนหิว คุณนายแดงคงรู้ทันเลยบอก คุณพี่ทานตามสบาย ดิฉันขอเตรียมของหวานในครัวก่อน พอเข้าไปลับตา อาตมาก็กินเอากินเอาเพราะหิวมาก สักครู่เขาก็ยกไข่หวานมาให้ แล้วก็ลุกออกไป อาตมาก็ว่าซะอิ่มแปร่ทั้งคาวทั้งหวาน พออาตมาอิ่มข้าวคุณนายแดงก็ ไปจัดการปูที่หลับที่นอนให้ เจ้ามิ่งเมืองก็ไปอยู่เวรที่อำเภอ รุ่งเช้าอาตมาก็หิ้วตะกร้าเดินตามคุณนายไปจ่ายตลาด แม่ค้าเขาทักกันว่า คุณนายไปได้คนใช้มาจากไหนคะ อาตมาอายจนหน้าชาเลย รีบยกมือไหว้เขา บอกว่าผมไม่ใช่คนใช้หรอกครับ ผมเป็นเพื่อนกับปลัด เขาคงจะเห็นอาตมาแต่งตัวปอนๆก็เลยคิดว่าเป็นคนใช้ คุณนายแดงก็รีบแก้ต่างให้ว่า ไม่ใช่คนใช้หรอกจ้า เขาเป็นเพื่อนของสามีฉัน แม่ค้าก็เลยรีบขอโทษอาตมา บอกขอโทษนะคะ ดิฉันล้อคุณนายเขาเล่น ทุกทีเห็นมาจ่ายตลาดคนเดียว วันนี้มีคนถือตะกร้าเดินตามก็เลยล้อเล่น อย่าถือสาเลยนะคะ อาตมาก็เลยค่อยใจชื้น สรุปใจความก็คืออาตมาอยู่บ้านเจ้ามิ่งเมืองเดือนหนึ่งเต็มๆช่วยเขาทำงานตัวเป็นเกลียว พ่อแม่คุณนายแดงเขาทำขี้ใต้ขาย อาตมาช่วยทำทุกวัน ในที่สุดเขาคงสมเพชอาตมา ที่มีเสื้อผ้าชุดเดียว เลยแอบไปซื้อมาให้ใหม่สองชุด แล้วก็เอาชุดเก่าโยนทิ้งน้ำไป พออยู่บ้านนี้ครบเดือนอาตมาก็ลากลับสิงห์บุรี โยมแม่ก็ขอร้องให้บวช ก็เลยบวชมาจนทุกวันนี้ เรื่องที่เล่าให้ฟังก็เพื่อจะฝากข้อคิดว่า แม่บ้านสำคัญที่สุด ถ้าแม่บ้านดีสามีจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อย่างเจ้ามิ่งเมืองตอนเนี้ย เป็นนายอำเภอแล้ว ในอนาคตเขาต้องได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างแน่นอน เพราะได้เมียดี และเจ้าวันชัยล่ะครับ ดอกเตอร์กฤษถาม ก็ยังเป็นผู้ช่วยสถานีอยู่ เขาเขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังว่า พออาตมากลับมาแล้ว รุ่งอีกปียายบุญตาก็ตาย ก่อนตายอยากจะมาขออโหสิกรรมอาตมา ถามผัวเขาว่า เพื่อนคุณที่เคยมาบ้านเราเมื่อปีที่แล้วน่ะอยู่ไหน ผัวเขาก็บอกตอนนี้บวชเป็นพระ เขาก็อยากจะมาขออโหสิกรรม แต่ยังไม่ทันได้มาก็ตายไปเสียก่อนแล้ว น่าเศร้านะคะ แม้ที่ฉันฟังแล้วใจคอไม่ค่อยดีเลย ท่านคะ พูดถึงเมียดี พี่สาวดิฉันก็เป็นเมียที่ดีเพียบพร้อมทุกอย่าง สวยก็สวย แต่ทำไมพี่เขยถึงนอกใจ แอบไปมีแม่บ้ายลูกติดมาเป็นเมียน้อย เป็นผู้หญิงที่ไม่มีทั้งการศึกษา ไม่มีชาติสกุล จนก็จนจน แก่ก็แก่ หน้าดำแถมยังเป็นฝ้า มีลูกติดอายุสิบห้า แต่ทำไมพี่เขยดิฉันไปหลงจนไม่กลับมาหาลูกเมีย พ่อแม่ดิฉันโกรธมาก เพราะพี่เขยไม่เอาใจใส่ลูกตัวเอง แต่ไปเอาใจใส่ลูกแม่ม่ายคนนั้น มีคนเขาบอกว่าพี่เขยถูกเสน่ห์ ผู้หญิงเขาคงเอาของสกปรกให้กินถึงได้หลงมืดบอดถึงปานนั้น หน้าตาดำคล้ำเศร้าหมอง หมดราศีเลยค่ะ เขาเป็นปลัดอำเภอ จนจะได้ในอำเภออยู่แล้ว แต่พอประพฤติชั่วก็หมดเลย หน้าที่การงานพังพินาศ ถูกสอบสวนจนเกือบถูกออกจากราชการ ดิฉันเองก็แค้นแทนพี่สาว แต่เดี๋ยวนี้หายแค้นแล้วค่ะ พอเห็นเขาประสบเคราะห์กรรม ดิฉันก็อโหสิให้ เขาประสบเคราะห์กรรมอะไรล่ะโยม ถูกชายชู้ของผู้หญิงคนนั้นยิงค่ะ คือผู้หญิงเขาเจ้าชู้ มีผู้ชายมาติดพันมาก ทั้งที่สวยก็ไม่สวย ชายชู้ก็ยิงพี่เขยตาย แต่กรรมเขาคงหนัก เพราะเขาไม่ตาย ลูกปืนไปฝังอยู่ที่ไขสันหลัง ทำให้เป็นอัมพาต ผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมเลี้ยง คงเพราะเห็นว่าไม่มีประโยชน์อะไรกับเขาแล้ว เลยจับใส่เรือพายมาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านพี่สาวดิฉัน พี่เลยต้องจำใจเก็บมาเลี้ยง แต่ก็ไม่ได้ดูแลดิบดีอะไร เพราะแค้นใจว่าตอนดีๆไปหลงรักคนอื่น พอจะตายกลับมาอยู่กับเขา ตอนนี้พี่เขยก็นอนใช้กรรมอยู่ค่ะ และดูท่าทางจะตายยาก ผู้ชายเจ้าชู้ดิฉันอยากให้พบกับจุดจบแบบนี้ทุกคน ดิฉันคิดอย่างนี้บาปไหมคะ บาปสิโยม อย่าไปคิดอย่างนั้นเลย ใครเขาทำกรรมชั่วมันก็เป็นเรื่องของเขา อาตมาจะให้คตินะ โปรดจำไว้ว่า อย่าเอากิเลสของคนอื่นมาใส่ตัว รู้ความชั่วของคนอื่นแล้ว มาใส่สมอง มันวุ่นวายตัวเองเปล่าๆ โยมจำไว้นะ ใครเขาทำชั่ว เขาก็ได้รับวิบากแห่งกรรมชั่วนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปแช่งเขา ให้คิดซิว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะโยมนะ ค่ะ ดิฉันพยายามทำตามที่ท่านสอน และดิฉันก็มั่นใจว่า คุณกฤษคงจะไม่ทำอย่างพี่เขยดิฉันทำ ใช่ไหมคะ หล่อนถามสามี แน่นอน เพราะผมไม่ต้องการทำบาป ผิดศีลข้อกาเม บาปมากใช่ไหมครับท่าน ตามคัมภีร์ท่านว่าต้องไปตกนรก ปีนต้นงิ้วห้าร้อยชาติ แล้วก็ไปเกิดเป็นสุนัขเป็นแพะเป็นกระเทย เป็นหญิงแพทย์สยา ยากที่จะมาเกิดเป็นผู้ชายอีก งั้นน่าสงสารคนที่ผิดศีลข้อนี้นะครับ เขาไม่รู้เลยว่า แค่ความสุขเพียงชั่วแล่น ต้องทุกข์แสนสาหัส ผมกลัวจริงๆ ไม่คิดทำชั่วเลย ชาติหน้าผมขอเกิดเป็นผู้ชายอีก ด็อกเตอร์วัยสามสิบเอ็ดบอกเพื่อนเก่า